ครับเดี๋ยวเข้าไปดู เดก้าซีเกหน่อยข้างในฮะ รถแต่งรถแต่ง ฟู ฟู ฟูฟู โอ้ที่ใส่รองเท้า นี่ฮะคุณขับครับโอ้ เอเอไม่เย็น เกิดเอาเลย แต่บ้านเนื้อปีน ที่ใส่รองเท้าครับ นี่ฮะมาดูภายในเสียเกมครับดู ดูถึงความหืมครับไม่มีฝุ่นเกาะเลยครับ เย้นี่ เจ็ดชูเยอะแท้หน่อยเอาไว้ทำอะไรได้นี่ เนี่ยคน คนนี้โสดครับน้องชายนี่โสดครับพี่ชายนี่ พี่ชายก็โสด <laughs> โอ้ครับดูครับ สีชมพูครับวันนี้เสียเกมอยู่แอบมาครับ น้องชาย ดูภายในครับดูข้างในครับ ดูครับดู เห็นอะไรไหม ดูครับดูให้หมดครับเจ้าของไม่อยู่ครับ <laughs> นี่ เป็นระเบียบเรียบร้อยครับ ดูครับ อันนี้เครื่องสำอางครับ อืมดูครับดู เบนเบนเน็ตใช้คำเบนเน็ตนะฮะซันซิลนะครับ อืมเสียเกมครับ มีกรรไกรตัดเล็บครับมีกรรไกรตัดเล็บ มีแม็กเออมีแม็กด้วยครับมีแม็ก แม็กอันนั้นนะนี่ไว้แม็ก ตุ๊แม็กโอ้ย ตุ๊อ่าไว้แม็กบิน <laughs> กรรไกรตัดเล็บนะครับนี่ อ๋อ รื้อของเขาก่อนครับ มีเครื่องชาร์จ สายชาร์จมีสองหัว มีของ oppo ทั้งสองอันเลยซื้อมาคู่กันครับ นี่ แอบถ่ายรถเสียเกมครับ ร้อนๆนี่ขึ้นรถก่อน อันนี้มาจากญี่ปุ่นครับยังไม่ไม่เกะออกครับ อันนี้ปักบ้านเราครับ <laughs> เออใส่ชีวิตนี้ก็ดีๆนะ เนี่ยเสียเกม โอ้นี่ทิ้งแต่ทำไมมันเอ้ย ฟังเสียงด้านไหนครับนี่ดูคนขับครับ นี่ฮะ นิ่มมากครับเสียเกม นิ่มจริงฮะ เออ เบาะนิ่มฮะเบาะนิ่ม นิ่มฮะนิ่ม อยากนั่งทักมาได้ครับกอเกมี่ครับ <laughs> โทรมา นี่เทตรงนี้แหละฮะ งานปากบ่อครับปากบ่อจริงๆฮะ ขุดปากบ่อเทข้างบ่อ แนะนำตัวไทโชยนะ
ชื่อไทเกอร์ครับ
ไทเกอร์ครับไทเกอร์ครับเฟซบุ๊กเฟซบุ๊ก
เฟซบุ๊กปิติวัฒน์นุสิตรำครับ
อ่าทิติวัฒน์นุสิดัม เนี่ยเฟซบุ๊กสาวๆคนใดนะสาวๆคนใดนะ ทิติวัฒน์นะฮะ นุสิดรัมครับพิมพ์ไปเลยครับ เดี๋ยวเสี่ยเกมจะไปทหารแล้วครับ <laughs> เสี่ยเกมนี่เมื่อกี้ถ้าเลือกทหารนะครับเข้าเกณฑ์เกณฑ์เลือกแล้วครับแต่ว่า อยู่อยู่ในช่วงโควิดนะครับก็เลยยังไม่ได้เลือก สบายไปเลยเลื่อนปีครับ โอ้ย ถ้าใบแดงก็นี่ฮะ ไทเกอร์ครับไทเกอร์ ไทเกอร์จะครอบครองนะ ยี่ไปเรียนแต่เรียนเนี่ย
มาเรียนสนาม
เรียนอยู่บ้านกระนับเนี่ยการทารารม โอ้เย็นสบายครับ ใครสนใจอยากมานั่งครับ โอ้ดู เด็กกา ใครครับไม่รู้นะครับ ครับภายในครับ